ทุกคน วันนี้เราจะพามาซื้อควาย ที่สมาร์ทบัฟฟาโลครับ อยู่ที่ ควายคอกของพ่อหมอชาติ
อยู่ที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยครับ
ครับ อยู่ที่มหาสารคาม
ครับอยู่อำเภอพยัคฆ์
ครับ นี่ เรามีการมาบุกคอกพ่อครับ พ่อไม่ได้ตั้งตัวเลยนะวันนี้ ครับ คุยกับพ่อเมื่อวานวันนี้ก็เข้าเลยครับกับแม่ควายที่หลายตัวนะแล้วก็
ครับ หลายตัวครับ
อย่างหลักๆเลยก็จะมี
อันนี้แม่
เราคุยตัวนี้เลยไฮบริด
ครับ ไฮบริดครับ
พ่อแนะนำตัวเองก่อนพ่อสวัสดีทุกคนก่อน
สวัสดีครับ
ครับ
ชื่อเอกปกรณ์นามคุณครับหรือ
ครับ
ชื่อชื่อเล่นชื่อหมอชาติครับ
ไล่แม่นี่เลยพ่อพันธุกรรมเขาความสูงความยาว
ตัวนี้เป็นสายไฮบริดสายต่างครับ
ครับ
สถานะท้อง ท้องได้ เมื่อมกราครับท้องพ่อพันธุ์คุมฝูง
ครับ
มกรา
พ่อพันธุ์คุมฝูงนี่เป็นลูกของใครพ่อ
ลูกของ ลูกของเจ้าทองเจ้าทองเป็นน้องชายทองทินโตครับ
ครับ
ขายไปแล้วแหละ
เรามีการพูดถึงในเรื่องของแม่นี้รอบนึงเราก็หลานหลาพอจำได้ก็คือค่าตัวที่ได้มาตอนนั้นราคาอยู่ที่สามขีดครึ่ง
ควาย สามขีดครึ่งครับตัวนี้
แล้วก็พ่อก็ตอนที่พ่อได้มานะ กี่ปีแล้วพ่อ
ประมาณปีเศษๆอยู่นะครับ ปีเศษๆ
ความยาวแข้งขาความสูงหน้าตาหน้าเขา
ความยาวความสูงครับ ครับอ่าอยู่นิ่งๆลูก
แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสาวท้อง
ท้องที่สองแล้วครับนี่
ท้องที่หนึ่งไปไหนพ่อลูก
ท้องที่หนึ่ง แบ่งแบ่งไปให้พี่น้องไปเลี้ยงช่วยครับ
ตัวผู้ตัวเมียพ่อ
ตัวตัวผู้ครับลูกของเจ้าสันตอนนั้น
พ่ออยากจะเปิดเท่าไหร่อ่ะคุยเลย
ตัวนี้ ตัวนี้ก็
ไม่พูดพร่ำทำเพลงละ
ถ้าได้ เท่าทุนหรือว่า นี่ก็ก็จะแบ่งหรือว่าต่อรองได้อยู่ครับ
เท่าไหร่ครับพ่อ
ก็สามขีด ครึ่งนี่นะครับไฮบริดสูงร้อยห้าสิบบวกครับตัวนี้
ครับนี่ แทบไม่มีที่ตินะพ่อ
ครับ
สามสิบห้าที่พ่อตั้งราคาพ่อมีลดไหม พ่ออยากจะลดไหมครับ
โอ้ลดลดได้เยอะอยู่ครับคุยจนพอใจนั่นแหละ
ครับคุยกันได้เนาะพ่อเนาะ
ครับคุยกันได้อยู่แล้ว
คุยกันได้คุยกันได้ นี่แม่อะไรพ่อ
แม่ใบเงินครับชื่อของแม่ใบเงิน
แม่ใบเงิน ตัวนี้พ่อคุยให้หลานๆฟังค่าตัวมาเท่าไหร่นะพ่อ
ตัวนี้มาห้าขีดครับ
ห้าขีด เป็นลูกของ
ลูกของเก้าเจริญ
พ่ออยากเอาหน้าไปฝั่งให้คนดู
ลูกเก้าเจริญแล้วก็แม่เขาสายเพชรอุดรครับตัวนี้
ครับนี่ พ่อพันธุ์ก็ที่ว่าใส่ที่ว่าเป็นพ่อพันธุ์กลมฝูงเป็นลูกของใครนะพ่อ
ฉลามนี่เป็นลูกลูกของเจ้าทอง
วัวนี้ ตอนสองปีก่อนหลานหลามาถ่ายทุกคนเดี๋ยวเข้าไปดู
ครับ
แม่นี้งามที่สุดที่หลานหลาเห็นในคอกพ่อจนแบบว่าหยุดใจไม่ไหวซื้อในราคาห้าขีด
งามงามตัวนี้ ห้าขีด
นำเข้านะครับ
ครับ ตัวนี้เขาตกน้ำเลี้ยงนิดหน่อยเพราะว่าควายมันเยอะเมื่อก่อนมีควายอยู่ยี่สิบกว่าตัวตอนนี้เหลืออยู่อยู่สิบตัวน้ำเลี้ยงดีๆนี่อีกไปเลี้ยงดีๆอีกไม่นานครับหญ้าเขียวแล้วก็มีอาหารข้นฟาง
หญ้าเขียว ฟางหญ้าแห้ง
ยาบำรุง
บำรุงบวก อาอาหารเสริมนิดหน่อย
ครับ
แกมาดีแน่นอนเพราะหลายๆเห็นแล้วตอนตอนที่เขายังเป็นสาวนี่
โอ้สวยมากตัวนั้น
<laughs> หลายๆชอบอ่ะกับตัวหนึ่งก็คือเพชรภูจอง
ครับ ครับเป็นผู้จองนะครับ
เดี๋ยวจะพาดูแม่ควายไซส์ร้อยเท่าไหร่นะพ่อ
ตัวไหนตัว
ตัวแม่ของเพชรภูจอง
ร้อยห้าสิบสองครับถ้าน้ำเลี้ยงถึงถ้ามาดีตัวตนมาดีนี่ก็น่าจะนนละเจ็ดแปดร้อยโลนั่นแหละครับตัวนี้
ครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณก็หายไปเกือบสองสามร้อยได้อยู่นะพ่อสาม
ครับครับเพราะว่ามันมันควายมันเยอะ
มีสามบวกอ่ะ
ควายมันเยอะก็เลยน้ำเลี้ยงไม่ถึงก็เอาเอาตามกำลังตัวเองนะ ถ้าเลี้ยงดีๆถ้าน้ำเลี้ยงดีๆก็โอ้ตัวนี้มันก็จะโตได้อีกอยู่ครับ
ครับ
เพราะว่าแค่ลูกตัวที่สองครับ ควายเพิ่งจะได้ประมาณห้าปี นะครับ
อืมโอเค
ห้าปี
ลูกตัวนั้นตัวผู้ตัวนี้นะครับ
โอ้นั่นนั่นนั่นลูกตัวแรกครับลูกเงินอุทัย
นี่ลูกเขา นี่ทุกคนมา
ลูกของแม่ตะวันนี่
ตากล้องมาอยู่ใกล้ๆครับต่อน้ำเลี้ยงน้ำเลี้ยงอ่ะน้ำเลี้ยงเพราะว่า
อยู่เฉย
จะไม่ดีเท่าไหร่
ครับตอนนี้ก็เริ่มให้อาหารข้นแล้วก็
แบ่งเท่าไหร่พ่อ
สามหมื่นครับสามหมื่นไม่ใช่สามขีด
สามสิบใบเทา
ครับ
พ่อไม่ได้เลี้ยงควายแค่เลี้ยงควายนะพ่อ
ทำงานมีอาชีพประจำอยู่ครับ
อ่ามีอาชีพประจำครับรับราชการ
ก็อาศัยช่วงช่วงก่อนไปทำงานหลังเลิกงาน
อืม
มันก็เลยได้แค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วนะ
อยากจะอยากจะว่าให้พ่ออยู่ว่าพ่อทำไมเลี้ยงควายให้ผอม บางทีถ้าเลี้ยงควายให้ไม่ผอมด้วยงานประจำก็มีก็มีอย่างเดียวก็คือพวกอาหารเสริม
ครับอาหารเสริม
หรือว่าหญ้าที่ต้องมีวันละเป็นคันรถแต่นี่คือพ่อก็สภาพในเรื่องของอ่าทั้งไปทำงาน
นั่นแหละครับ ตอนนี้ก็มีมีคนงานตัดหญ้าให้อยู่ครับก็เริ่มเริ่มมีเริ่มมีเนื้อมีหนังเมื่อก่อนพร้อมกว่านี้นะนี่
<laughs> ครับ มีไหมพ่อ อืมตอนนั้นอะสภาพในเรื่องของการซื้อขายมันคล่องมาก
ครับ ครับ
แล้วก็ในเรื่องของรายได้มันก็จับจ่ายกันไปมาทุกคนก็พอที่จะมีค่าอาหารทุกคนก็พอที่จะมีในเรื่องของการดูแลบำรุงนั่นนี่จนรู้สึกว่าควายมันไม่ได้ผอมแต่พอตอน
ครับครับ ตอนนั้นน่ะตอนนั้นน่ะที่น้ำเลี้ยงดีก็มันซื้อง่ายขายคล่องใช่ไหมมันก็ดูทุกตัวก็ดูดูแลให้เขาสมบูรณ์
อ่าครับ อ่า
อันดับแรกที่เราเริ่มเลี้ยงมาจริงๆมันก็ใจรักนี่แหละครับเราก็อาชีพเดิมมาตั้งนานแล้ว
เออ ครับ อืมครับ
ทีนี้เวลาเรา มีแม่พันธุ์มีควายเข้าเข้าฟาร์มเราก็
อ่าครับ
เลี้ยงแล้วก็รัก ทีนี้สภาพปัจจุบันที่เราเคยลงทุนถ้าเราจะ เปิดแบ่งไปให้กับพี่น้องบางทีทุนเราก็หายเราก็ต้องอดทนเลี้ยง
ถ้า ถ้าคุณถ้าคนเจนใหม่รุ่นใหม่อยากจะเลี้ยงควายพ่อสนับสนุนไหม
อ๋อ
พ่ออยากจะแบ่งพันธุกรรมที่ว่าควายที่คอกไหมพ่อ
ก็ก็เข้ามาคุยกันได้ครับเพราะว่า คนรุ่นใหม่เนี่ยเขาเขาเขาก็จะมีไอเดียมีความคิด ซึ่งจริงๆก็
ครับ
ใช้เวลาในการศึกษาให้ดีก่อนศึกษาข้อมูลให้ดีเอาพันธุกรรมที่ดีๆค่อยๆตัดสินใจไม่ใช่
ครับ ครับ
เจอแล้วซื้อเลยมันจะเจ็บตัวเพราะฉะนั้นเราต้องเอาศึกษาพันธุกรรมให้ดีๆครับ
อืม มาตัวนี้พ่อ ตัวนี้เลยพ่อจะแบ่งในราคาสองขีดครึ่งนะครับ
เนี่ยได้ได้ได้มาสองขีดครึ่งก็จะแบ่งเท่าเดิมเนี่ยแหละเพราะ
ครับ
มัน ก็ดูแลไม่ไหวครับเพราะว่าตอนนี้ก็สุขภาพไม่ค่อยดีปวดหลังปวดเอวบ้างก็เลย
ครับ
จะแบ่งให้พี่น้องไปดูแลช่วย
อ่ะ ครับห้าปีที่พ่อทำมามันไม่น้อยนะบางทีมันก็เยอะอยู่
ก็ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านประสบการณ์มาเยอะ
กับ บวก บวกกับบวกกับอายุ
ครับผ่านร้อนผ่านหนาว
พ่อขอโทษพ่อปีนี้พ่ออายุกี่ปีละ
ว่าก็อีกสี่ปีครับเกษียณ
อันนี้ลูกของใครนะพ่อ
อันนี้ลูกของเทพมงคลครับ
ลูกเทพมงคล
แม่สายเพชรอุดร แม่เขาสายเพชรอุดรสายเนื้อ
งาม
งามครับตอนนี้สมมติกลมกลืนนี่เข้าสนามได้ผมคิดว่าถ้าถ้าไปน้ำเลี้ยงดีๆครับหน้าสวยนะ
ครับ สองขีดครึ่งก็แบ่งได้ ในราคาที่ลดกว่านี้อีก
ได้ได้ครับได้ถ้ามาพูดคุยกันมันมันได้อยู่แล้วครับ
ได้อยู่เนาะ ครับ ไปดูตัวต่อทุกคนครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่เราพูดถึงพ่อได้เปิดค่าตัวเนาะ
ครับ
ในให้ทุกคนได้เห็นในเรื่องของค่าตัวก็หนึ่งขีดนะพ่อแม่นี้คือแม่อะไรนะพ่อ
หนึ่งขีดหนึ่งขีดตัวนี้ แม่เพลินตาครับ
แม่เพลินตาเป็นลูกของใครพ่อ
เป็นลูก ของสิงโตสายเพชรอุดร
ลูกกี่ตัวแล้วพ่อ
ที่มาอยู่กับผมนี่ลูกสามตัวแล้ว
สามตัว
เป็นลูกชายล้วนๆเลย
ครับ
แต่ว่ารุ่นตัวนี้กับข้าวเจริญน่าจะรุ่นตัวเมีย
ความสูงอยู่ประมาณเท่าไหร่พ่อ
ร้อยสี่สิบนี่ครับ ร้อยสี่สิบตัวนี้
ในท้องเท่าไหร่พ่อตอนนี้กี่เดือนแล้วครับ
ตอนนี้ ผสมเมื่อวันที่สามสิบพฤศจิกาหกหก
ครับ
ก็จะสามสิบตุลาเนี่ยคลอดไม่เกินสามสิบตุลา
นี่
ลูกเก้าเจริญอันนี้ผสมเองเลยกับมือ
ครับ ให้เบอร์โทรเลยพ่อ
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
สามแปดห้าศูนย์เก้าสองเก้าครับ
ครับ ครับเดินวนเลยพ่อ
อ่าอ่า
มาวนมาหาลาล่ามา แล้วก็วนนู่นเลยไปเลย ครับนี่ก็จะเป็นความงาม
เนื้อหนังถ้าเขาท้องถ้ากินสมบูรณ์มันจะไม่มีไม่ไม่ยุบแต่ว่าไอ้นี่แหละตามสภาพ
ครับ ครับ
ตามสภาพก็เลยจะผอมๆแต่ว่าเริ่มเริ่มมีเนื้อหนังเข้ามาแล้วล่ะเพราะว่าได้กินหญ้า
ที่ว่าเข้ามาหาพ่อนี่แบบว่าชวนพ่อทำคอนเทนต์
ครับ
เพราะว่าพ่อไม่ค่อยได้โพสต์แล้วก็อีกอย่างก็คือว่าการที่ชวนพ่อทำคอนเทนต์นี่เผื่อพี่น้องอยากจะเอาไปอยู่ด้วย
ครับเอาไปพัฒนาต่อได้เลยครับเพราะว่าพัฒนาเรียบร้อยแล้ว
ครับ นี่